ในเวลาอีก3 เดือนนางจะฟื้นตัวได้ แต่ยังไงซะ เนื่องจากนางล้มเหลวในการเอาชนะความทรมานและผลของคำสาป การบ่มเพาะของนางน่าจะหยุดพัฒนาสำหรับ3 ปีข้างหน้านี้ นั่นมันไม่สำคัญ 3 ปีนั้นข้าจะเก็บสมุนไพรจำนวนมากเพื่อให้เจ้าสามารถฟื้นฟูการบ่มเพาะของเจ้า และเรียกเมฆแห่งความทุกข์ทรมานได้อีกครั้ง ฮ่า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 ไอ้แก่ทื่มในที่สุดข้าก็ประสบความสำเร็จได้สักที ทีนี้แหละถึงเวลาแล้วที่ข้าจะก้าวข้ามทุกคน เฮ้อ ฉินหนานนี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมเจ้าหญิงเมียวเมียวถึงได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ คือว่านางโดนลูกหลงจากการต่อสู้ของข้านะ ฉินหนานเจ้ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า เมียวเมียวติดตามเจ้าเป็นเวลานาน แต่นางก็ต้องจบลงด้วยการเป็นแบบนี้เพราะเจ้า เจ้าคิดว่านางไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะตามเจ้าด้วยตัวนางเองอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานนี่มันเกิดอะไรขึ้น ในเขตล่างทั้งหมดเต็มไปด้วยข่าวที่เจ้าพ่ายแพ้เสี่ยวจงหวงในกระบวนท่าเดียว เจ้าได้สู้กันหรือเปล่า พ่ายแพ้ให้กับเสี่ยวจงหวงด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานเจ้ายังเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ที่ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่หรือเปล่าฮะ บัดซบใส่หัวเน่าๆของเจ้าออกไปจากข้าซะ ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเอง พอได้แล้ว เจ้าหญิงเมียวเมียว หลงหูเจ้าใส่หัวไปซะ ทำไมเจ้าจะต้องดุฉินหนานขนาดนั้นด้วย เขาไม่ได้แพ้ให้กับเสี่ยวจงหวง แต่พวกนั้นปล่อยข่าวมั่วตั้งหากล่ะ หาเมียวเมียวไล่ข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฉินหนานคำที่หลงหูพูดมาเจ้าไม่ต้องไปใส่ใจนะ ข้ายังสบายดีให้ข้านอนพักสักหน่อยก็หายดีแล้ว เจ้าอย่าโทษตัวเองและอย่าพยายามแก้แค้นให้ข้า สัญญาได้ไหมว่าจะไม่โทษตัวเอง ข้าฝากดูแลนางให้ดีๆด้วย ฉินหนานเจ้าคิดจะทำอะไร ถึงเวลาที่จะก่อสงครามแล้ว ศิษย์พี่หญิงตอนนี้ท่านก็เป็นศิษย์ของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางแล้ว ท่านไม่ผิดหรอกนะที่ท่านจะชื่นชมฉินหนาน ข้าเคารพท่านและยอมรับในพรสวรรค์ของฉินหนานนั้นยอดเยี่ยม แต่เขาก็ไม่มีอะไรจะเทียบกับศิษย์พี่เสี่ยวได้เลย สิ่งที่เจ้าพูดมาเจ้าก็ยังไม่เห็นด้วยตาของตัวเอง ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าฉินหนานจะแพ้ให้กับเสี่ยวจงหวงจริงๆน่ะ ท่านนี่ดื้อจริงๆเลย นั่นอะไรพายุทรายเหรอ การป้องกันของเมืองเฟยหยางนั้นไม่ได้ทำมาจากเต้าหู้นะที่จะพังลงง่ายๆนะ อะเห นี่มันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาตินี่ มีคนกำลังทำลายประตู นั่นฉินหนาน ฟีนิกซ์เพลิงนภาอัศนีรวมเข้ากับกำปั้นแห่งพระเจ้า ตูม ไอ้พวกสวะพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางโผล่หัวออกมาให้หมดเลยนะ ฉินหนานทางไปสวรรค์ตั้งมากมายแต่เจ้ากลับวิ่งมาหานรก มันนี่ข้าจะจับเจ้าเป็นๆและทรมานเจ้ายิ่งกว่าตายซะอีก ปิ้ว ใครบังอาจมาขัดขวางข้า นั่นมันกระบี่ของทางซิงซาน ข้าเคยรอและไว้ใจ แต่ตอนนี้ข้ามาที่นี่เพื่อหวังพึ่งศิษย์น้องอีกครั้ง ตอนนี้ข้าจะทำสงครามกับเมืองเฟยหยาง และยุติความเกลียดชังทั้งเก่าและใหม่ซะ เจ้ากล้ามากนะ เจ้าคิดว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางจะเดินไปเดินมาได้อย่างนั้นเหรอ นั่นผู้นำศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เยี่ยมไปเลย ทางซิงซานเจ้านั้นโชคดีที่หลบหนีมาได้นับร้อยปี ข้าเคยค้นหาเจ้าตั้งแต่นั้นมา แต่ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะมาที่นี่ในวันนี้ ปัง คนโง่อย่างพวกเจ้าคิดจะกำจัดข้ามานานกว่า200 ปี ถ้าเกิดข้าไม่มาสู้ด้วย มันคงจะไม่ใช่ข้าแล้วละ เจ้า ผู้นำศักดิ์สิทธิ์ชิงหลง มันไม่ฉลาดเลยที่เราจะต่อสู้กันในตอนนี้ ข้าเชื่อว่าท่านเข้าใจสถานการณ์ดี เราจะปล่อยให้เด็กรุ่นใหม่ยุติความขัดแย้งทุกอย่างที่มหาสมุทรแห่งความตาย ฮ่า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 ผู้นำศักดิ์สิทธิ์เฟยหยางพูดได้ดีถึงแม้ว่าเราสองคนจะเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่เราปล่อยให้เด็กๆด้านล่างแข่งขันกันได้นะ ฉินหนานเจ้าไปแสดงให้พวกนั้นดูสิว่านักบุญของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ชิงหลงนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน เสี่ยวจงหวงเจียงปี้หลานพวกเจ้าสองคนยกก้นเน่าๆของพวกเจ้าออกมาซะ ศิษย์พี่เสี่ยวจงหวงเข้าสู่ความสันโดษไปแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่เมืองเฟยหยางก็ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าจะมาพูดดูถูกได้นะ